คดีน้องชมพู่คุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ซึ่งมีข้อความดังนี้ครับ สายลับกกอก เป็นเรื่องปกติที่คดีอุ้มน้องดัง ย่อมมีสายลับปะปนอยู่ในกกอกเพื่อจับพิรุธ หาคนทำผิด ทั้งเจ้าหน้าที่ นักข่าวบางช่อง ในจำนวนนี้มีนักสืบชาวบ้านรับงานมา จึงปลอมเป็นผีปากพร่อยเข้าหาลุง บอกลุงไม่ได้ทำจึงเข้าสนิทถึงตัวเร็ว การหาพิรุธลุงไม่พบ เพราะลุงไม่ได้ทำ ราว 2 มิถุนายน ท่านรองสุวัฒน์รับคุมคดีน้อง ต่อมามียูทูบเบอร์เกิดขึ้นหลายสิบคน มีทั้งดีและไม่ดี คือประเภทปลอมมาหาข่าวขายข่าว วันที่ 22 ตุลาคม 63 ท่านผบ.ตร.สุวัฒน์บอกมีหลักฐานเอาผิดคนอุ้ม 99% จังหวะนี้พวกรับงานปลอมตัวเริ่มหาวิธีขยับหนีอุตลุด ถึงเดือนธันวาคม ทีวีบางช่องตีข่าวลุงไม่ยั้ง เพราะกระหยิ่มใจว่า ลุงพลนั้นโดนจับแน่ หลังเข้าเครื่องจับเท็จรุ่นแรก แต่โดนแย้ง เรื่องของเครื่องจับเท็จจึงชะงักไป ต้องจับเท็จรุ่น 2 ฝ่ายคนแกล้งเอาเรื่องต่างๆมาฟ้องสนุกใหญ่ ตาไม่ลืม แต่จะเอาลุงให้ตาย วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 64 ท่านสุวัฒน์บอกหลักฐานเกิน 100% ลิ้วล้อรีบกำหนดวันจับชัดเจน แต่แล้วหงายวัดพื้นยังไม่ลุกเลยจนบัดนี้ เหลี่ยมแต้มคูหายหมดสิ้น ทุกวันนี้สายลับในกกอกยังมีไหม คือลุงไม่ผิด แถมซื่อแบบบ้านนอกจริงๆ ไม่ผิดจึงไม่มีพิรุธอะไรให้ใครจับได้ สายลับทุกวันนี้แค่สายขายข่าว หาเงินมีน้อยคน ไม่มีพิษมีภัยต่อลุงป้า เมื่อเช้าลุงพลนั่งกินข้าว รวมกินน้ำนานครึ่งชั่วโมง ดูอ้วนท้วนคงสบายใจมาก หลายวันก่อนแกะกินหอยแมงภู่ละเอียดมาก เก็บหมดทุกตัวไม่เหลือเลย เอ้านายพุทธดูไว้ เวลาที่หายไปของลุง แค่กินข้าวกินหอยอย่างละครึ่งชั่วโมง ยังไม่รวมเข้าส้วมอาบน้ำแต่งตัว AMARIN TV เอ่ยเคยเสนอข่าวลบลุงกับป้า ตอนนี้ลุงกับป้าหลุด2คดีแล้ว เสนอข่าวดีให้บ้างไม่ต้องเขิน ถ้านายพุทธยังอายก็ให้จิตดีคนสวยข้างๆอ่านก็ได้ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ คดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้สอบถามนางนรินทร์เงินนาม พยานลุงพลว่า จำได้หรือไม่ว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปลงมาเจอลุงพลตอนกี่โมง โดยนางนารินเปิดเผยว่าตนกลับมาจากสวนมันสำปะหลังมาเจอลุงพลที่สวนยางในเวลาประมาณ 9 โมงกว่าๆแต่ระบุไม่ได้ว่าเป็น 9 โมงกี่นาที เพราะตอนนั้นตนไม่ได้ดูนาฬิกา ตอนนั้นลุงพลกำลังจดเลข GPS แผนที่สวนยางอยู่ และตนไม่เคยระบุเรื่องของเวลาเจอลุงพลว่าเป็นเวลา 9:22 น.ซึ่งตนและลุงม็อก ก็ให้การเป็นการคาดการณ์เวลาเอาเท่านั้นทั้งหมด ไม่เคยระบุแน่ชัด และลุงพลก็ไม่เคยสั่งให้ตนระบุเวลาเท่าไหร่ แต่ตนก็ให้การกับตำรวจในเวลานี้มาโดยตลอด อย่างไรก็ตามสำหรับกรณีลุงพลถูกเจ้าหน้าที่เชิญตัวไปเกี่ยวกับเรื่องของการรุกป่าสงวน ตนก็เป็นห่วง แต่ก็ต้องปล่อยไปตามกระบวนการ ด้านพันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมองว่า องค์ประกอบในการออกหมายจับคดีน้องชมพู่ต้องใช้ประจักษ์พยาน ผลนิติวิทยาศาสตร์ พยานแวดล้อม และผลจากเครื่องจับเท็จ ถึงจะออกหมายจับได้ ส่วนสำคัญคือประจักษ์พยาน และผลทางนิติวิทยาศาสตร์สำหรับเรื่องเครื่องจับเท็จให้ความสำคัญเป็นลำดับสุดท้าย สำหรับประจักษ์พยานหรือผลนิติวิทยาศาสตร์ อย่างไหนสำคัญกว่ากัน ตนมองว่าทั้งสองอย่างสำคัญพอๆกัน เราต้องแยก ให้ออก บางทีบางคดีใช้หลักฐานเป็นประจักษ์พยานได้เลย มีพยานเห็นชัดเจน อย่างเช่น เห็นเหมือนกัน3ปาก อย่างชัดเจน ส่วนศาลจะเชื่อหลักฐานอะไรนั้น ตนมองว่าต้องใช้ประกอบกัน อย่างเช่นคดีข่มขืน ถึงแม้ ไม่มีประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์ชัดเจน แต่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ เจอคราบอสุจิของคนร้าย ก็ออกหมายจับได้ทันที ศาลจะเชื่อผลทางนิติวิทยาศาสตร์ และประจักษ์พยาน เป็นลำดับต้นๆ และผลจากเครื่องจับเท็จ เป็นส่วนประกอบ แต่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญเช่นกัน คดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เจ้าของฉายามือปราบหูดำ ระบุว่าคดีน้องชมพู่ต้องวิเคราะห์หลายปัจจัยร่วมกัน ทั้งพฤติการ พฤติกรรมคนร้าย หรือที่เกิดเหตุ รวมทั้งคดีนี้มองว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินไป ที่เกิดเหตุ คนเดียวได้ เนื่องจากไกลจากบ้าน อีกทั้งสถานที่ไกลๆ ถ้าเด็กไม่คุ้นเคย จะไม่เดินทางไปคนเดียวแน่นอน ทั้งนี้ตนมั่นใจว่าต้องมีคนพาไป และคนคนนั้นต้องรู้จักกับน้องชมพู่เป็นอย่างดี เพราะถ้าไม่รู้จัก มักคุ้น น้องชมพู่จะไม่เข้าหาเด็ดขาด หรือหากเป็นคนในพื้นที่ หรือคนที่น้องไม่รู้จักอาจเป็นไปได้ว่าคนร้ายอาจจะมาอุ้มและใช้มือหรือผ้าปิดปากเด็ก หรือมากไปกว่านั้นอาจจะมีการหลอกล่อด้วยของเล่นหรือขนมต่างๆ ส่วนจุดประสงค์ ที่คนร้ายพาไป หากมองว่าเป็นเรื่องคนที่ไม่ชอบพ่อแม่น้องชมพู่ แก้แค้น เปอร์เซ็นต์มีน้อย เนื่องจากตนมองว่าคนทำไม่น่าคิดซับซ้อนเช่นนี้ ฉะนั้นตนคิดว่าคนร้ายต้องการมุ่งไปทางเรื่องเพศมากกว่า เมื่อวิเคราะห์ว่าเป็นเรื่องเพศ ต้องย้อนไปดูหลักฐานการเสียชีวิต การตรวจวินิจฉัย รวมทั้ง DNA และการตรวจชันสูตรของแพทย์มาประกอบกัน ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปที่แน่ชัด เพราะผลชันสูตร2ครั้งไม่ตรงกัน คดีน้องชมพู่ถอดภาษากายวันเจอศพน้องชมพู่ ลุงพลอาการหนัก พ่อต้องการที่พึ่งเสียใจจริงทั้งคู่ จากกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่อายุ 3 ปี ที่พบเป็นศพอยู่บนเขาภูเหล็กไฟ และเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ยาวนานหลายเดือน เพื่อหาเบาะแสของคนร้าย ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูล หรือหมอก๊อฟเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่ เพื่อให้คุณหมอก๊อฟช่วยวิเคราะห์ภาษากายของแต่ละบุคคล จึงขอให้หมอก๊อฟวิเคราะห์ภาษากายของลุงพลและพ่อแม่น้องชมพู่ ในช่วงวินาทีที่รู้ว่า น้องชมพู่เสียชีวิตบนภูเหล็กไฟนั้น สำหรับนายอนามัยพ่อน้องชมพู่ช่วงที่ตนดูคลิปก็เห็นว่าร้องไห้ฟูมฟายและร้องเสียงดังโผไปกอดคุณย่า และเอาใบหน้า ไปอยู่ใกล้กับคุณย่า ดูจากลักษณะคุณพ่อที่ทำแบบนั้นจะเป็นคนที่ รับความรุนแรงและเสียใจไม่ได้ คนลักษณะนี้หากเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน แม้แต่ตอนที่ช็อกสุดขีดก็ยังต้องอยู่ใกล้กับใครสักคนบ่งบอกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองและคล้อยตามคนอื่นได้ง่าย หากวิเคราะห์ความรู้สึกภายในจิตใจ ก็บ่งบอกว่าเสียใจเช่นเดียวกันกับคุณแม่อาจจะคิดว่าตนเองดูแลลูกไม่ดีพอ ส่วนปฏิกิริยาของนางสาวิตรีแม่น้องชมพู่ เท่าที่ตนดูคลิป พบว่าสีหน้าแววตาของแม่เสียใจจริงๆ แม้ไม่ได้ฟูมฟายแต่สีหน้าได้แสดงออกถึงความอาลัยอย่างแท้จริง สีหน้าสอดคล้องกับความโศกเศร้า และเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่คุณแม่เท่าที่ตนติดตามข่าวมา คุณแม่เป็นคนเข้มแข็ง อาจจะไม่ได้โวยวายเสียงดังมากมาย หากวิเคราะห์ความรู้สึกภายในจิต คุณแม่ร้องไห้ในลำคอ ซึ่งก็บ่งบอกได้ว่าเสียใจ ภายในจิตใจคงรู้สึกว่าควรดูแลน้องให้ดีกว่านี้ หมอก๊อฟยังวิเคราะห์ถึงภาษากายของลุงพล โดยรวมลุงพลช็อกและตกใจสุดขีด เมื่อเจอศพน้องชมพู่ ลุงพลใช้มือทุบพื้น ซึ่งเป็นปฏิกิริยาของคนที่เสียใจและผิดหวังอย่างรุนแรง และลุงพลพูดไม่เป็นภาษา ฟังไม่ออก สื่อว่าเสียใจหนัก สิ่งที่ลุงพลแสดงออกคือความเสียใจจริงๆ ไม่ได้เสแสร้ง หากวิเคราะห์ความรู้สึกภายในจิตใจของลุงพลแสดงออก อาจจะเพราะมีความรู้สึกใกล้ชิดน้องชมพู่ เลี้ยงดูน้องมาอย่างดี และขณะนั้นลุงพลอาจจะตัดพ้อในใจว่าควรจะดูแลน้องให้ดีกว่านี้ หรืออาจจะทำบางอย่างได้ไม่ดีพอ สรุปได้ว่าจากที่ตนดูคลิปสั้นๆ ทั้งลุงพล พ่อแม่น้องชมพู่ปฏิกิริยาของทุกคนล้วนเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และไม่ได้มีใครมีความสุขกับการจากไปของน้องชมพู่